เรื่องที่ถูกต้องแล้วก็ช่วยกันส่งเสริม ให้ดียิ่งขึ้น เมื่อทั้งสองฝ่ายเนี่ย ความถูกต้องเป็นหลักปฏิบัติความเจริญด้วยคุณธรรม และวัตถุธรรม ก็เกิดตามมา เป็นการป้องกันภัยพิบัติทั้งภายในและภายนอกได้อย่างดี ทั้งนี้ก็เพราะอาศัยการภาวนา คือการให้โอกาสแก่กันและกัน เธอว่ากล่าวตักเตือนนะ ตนนะ ดังบาลีที่ได้ยกไว้เบื้องต้นที่หัวข้อเทศนา มีความว่าท่านทั้งหลายเนี่ย ข้าพเจ้าขอภาวนาต่อคณะสงฆ์ จะด้วย ได้เห็นได้ยินหรือนึกสงสัยนะ ว่าข้าพเจ้าทำผิดก็ตาม ขอท่านทั้งหลายได้ช่วยอนุเคราะห์ว่ากล่าวตักเตือนข้าพเจ้า เมื่อข้าพเจ้าจะได้แก้ไขต่อไป เช่นนี้เป็นข้อ บัญญัติพระวินัย เพื่อให้เกิดความสามัคคีขึ้นแก่หมู่คณะ เป็นข้อปฏิบัติที่ทันสมัยยิ่ง สมควรที่ท่านสาธุชนจะได้นำไปใช้ในการดำเนินชีวิตในสังคมของแต่ละท่านได้อย่างยิ่งเป็นอย่างยิ่ง สำหรับความแห่งพระธรรมเทศนาในวันมหาปวารณาอวสานนี้เนี่ยอาตมาว่ามีความ ชื่นชมยินดี สาธุชนพุทธบริษัททุกท่าน ที่มาร่วมกิจกรรมทาง ศาสนา อันเนื่องด้วยเทศกาลอวสานนี้นะ ถือว่าเป็นธรรมเนียมนิยมของชาวพุทธที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ ชาวพุทธให้ถูกต้อง มีการทำบุญตักบาตร จัดภัตตาหารถวายพระภิกษุสงฆ์ และมีการฟังพระธรรมเทศนา เพื่อเจริญสติปัญญา การที่ท่านทั้งหลายเนี่ยมีจิตสำนึกที่ดีต่อพระพุทธศาสนาเช่นนี้ ก็นับว่าเป็นชาวพุทธตัวอย่างที่ดี มากเลยทีเดียว เพราะว่า คนในสังคมปัจจุบันนี้ไม่ค่อยจะมีเวลาในการเข้าวัดฟังธรรมเลย เพราะหน้าที่การงานรัดตัวประกอบกับไม่ได้เอาใจใส่ในเรื่องนี้ เหล่านี้เท่าที่ควร จะทำให้สังคมชาวพุทธขาดความสมดุลไปเลยนะ เทศกาลเนื่องในวันสำคัญทางศาสนาที่เวียนมาบรรจบในวันนี้นะครับ ถือว่ามีความหมายมากต่อชีวิตของชาวพุทธอย่างเราๆนะ ท่าน เพราะในวัน นั้นๆเนี่ย เป็นการแสดงออกถึงความเป็นพุทธมามกะนะที่สมบูรณ์ อย่างยิ่งที่อาตมาภาพนำเรื่อง ราวปฏิบัติ ประวัติวันมหาปวารณา มาเทศในวันนี้ ก็เพราะว่า อยากให้ท่านสาธุชนพุทธบริษัทเนี่ยได้ตระหนักถึงความสำคัญของวันมหาปวารณานี้ และเป็นผลสืบเนื่องมาจาก ของพิธีกรรม ปฏิบัติตนของชาวพุทธด้วย ฉะนั้นในโอกาสนี้นะว่าเป็น ลาภอันประเสริฐแล้วที่ท่านทั้งหลายเนี่ยมาฟังธรรม รักษาศีล เพื่อความสุข กายสบายใจ เกิดผล บุญในชาตินี้ และยังเป็นปัจจัยเกื้อกูลแก่ท่านทั้งหลาย ให้ถึงสุคติภพ การบำเพ็ญกุศลเจตนาในวันมหาปวารณา ถือว่าเป็นการให้อภัยต่อกันและกัน ไม่ถือโทษโกรธเคืองกันอีกแล้ว เช่นนี้ก็ถือว่าเป็น วันแห่งสันติภาพสันติสุขของโลกนะเลยทีเดียว ดังเปลวเทียนให้แสงสว่างของพระพุทธองค์ให้มั่นคง ประโยชน์ของ พิธีออกพรรษาเนี่ย หนึ่งเพื่อเมื่อวันออกพรรษามาถึงเป็นการเตือนใจชาวพุทธว่า เวลาที่ผ่านไป ชีวิตก็ใกล้ตายเข้าไป ทุกขณะแล้ว ควรเร่งทำกุศล และยังได้ถึงความปิติ ที่ได้บำเพ็ญกิจมาตลอดพรรษาและเป็นการตั้งสติ อย่าให้จิตของตนนั้น ละเลิก จากการทำกุศล ไม่ให้ตกไปสู่ อบาย มากเกินไป สองประโยชน์ที่โดดเด่นคือประโยชน์ของการภาวนาที่สงฆ์กระทำ กันในวันออกพรรษานี่ เพื่อให้สงฆ์ดำรงความเป็นปึกแผ่น แน่นแฟ้น เหนียวแน่น ยากแก่การทำลาย ถ้าคนในชาติเราทุกฝ่ายหันมา ภาวนากันคือเปิดใจกันนะ เปิดเผยซึ่งกันและกันหันหน้ามา ร่วมพลังกันพัฒนาประเทศนะความทุกข์ ก็จะเบาบางลงนะ ในการเป็นที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ขออำนาจแห่งพระศรีรัตนตรัยคือพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ และอำนาจแห่งบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาแล้วจงเป็นปัจจัยพิบาลท่านทั้งหลายให้เป็นผู้ประจักษ์ โรคาพาธภัยพิบัติ อุปัตถวันตรายทั้งหลาย และจง เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ประสงค์จำนง